สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าไปในเมืองไบรตันนะครับ เพื่อที่จะไปงาน Gay Pride ซึ่งงาน Gay Pride ที่ไบรตันเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีการแบบจัดขึ้นประจำทุกปีนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับปีนี้ก็เช่นกันครับก็คือจัดในเดือนสิงหาคมนะฮะในตอนนี้เป็นเดือนสิงหาคม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู Gay Pride Parade นะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมไม่เคยไป Gay Pride Parade มาก่อนนะครับ ก็คือไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ carnival นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นแบบ carnival ที่แบบบราซิลหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับ ผมคิดว่ามันก็คงจะมีบรรยากาศเป็นอย่างนั้นนะครับ มีบรรยากาศเป็นสไตล์ carnival นะฮะ ก็คือแบบมีรถแห่ มีคนเต้น แล้วก็คนก็น่าจะแบบสนุกกันนะฮะ ในงานพาเหรดนะฮะสำหรับการไปงาน Gay Pride วันนี้นะครับ ผมก็จะไปโดยรถไฟนะครับ แล้วก็ผมจะเอาของไปไม่เยอะนะครับ ก็มีแค่กระเป๋า ครับกระเป๋าหนึ่งใบครับ แล้วก็กล้องกับโทรศัพท์คู่ใจแค่นี้ครับ เพราะว่าเข้าใจว่างาน Gay Pride เนี่ยคนมันจะเยอะครับ ถ้าเกิดว่าเอาของไปเยอะเนี่ยมันอาจจะเทอะทะไปหน่อยก็เลยพยายามเอาไปให้น้อยที่สุดนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ฟ้าครึ้มอีกแล้วนะครับ หน้าร้อนอังกฤษ เป็นอย่างนี้ประจำครับ ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับ ก็ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณ 10 นาทีนะครับ กว่าที่รถไฟจะมาก็ตอนนี้ก็ขอไปซื้อกาแฟกินก่อนดีกว่านะฮะ กาแฟถ้วยใหญ่มากครับ ก็ไปซื้อตั๋วที่จะไปไบรตันก่อนดีกว่านะฮะ ค่าตั๋วไปที่ไบรตัน5ปอนด์10นะฮะ จากเมืองผมนะฮะ รถไฟก็จะมาอีกประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็โชคดีได้ที่นั่งนะครับ ยังไม่ยุ่งนะฮะ เพราะว่าคนยังไม่เริ่มมานะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะครับ ก็สำหรับประวัติ Gay Pride ของไบรตันคร่าวๆนะครับ ก็คือตอนแรกนี่เริ่มต้นจากปีประมาณต้นปี 1970 นะครับ ซึ่งเป็นจัดเป็นงานประท้วงนะฮะ แล้วก็ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นแบบมีสีสันอย่างนี้นะครับ ซึ่งงาน Pride ที่เป็นเหมือนปัจจุบันเนี่ยเริ่มจริงๆก็ประมาณตอนยุค 90 นะฮะ แล้วก็แบบเพิ่มขยายให้ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยงาน Gay Pride ที่ไบรตันเนี่ยมันเป็นงานใหญ่อันดับโลกๆเหมือนที่ผมเล่าไปให้ฟังตอนแรกนะครับก็คืองานใหญ่ๆที่ผมเข้าใจนะครับก็จะมีที่ลอนดอนมีที่ดับลินไอร์แลนด์นะครับมีที่บราซิลด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเคยไป งาน Gay Pride ที่นี่นะครับ หรือว่าที่ไหนที่เคยที่ผมไม่ได้เอ่ยมานะครับ ก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับว่ามันบรรยากาศเป็นไงนะฮะ ก็มีเรื่องเล่าอีกอย่างที่คิดว่าน่าจะสนใจนะครับเราจะอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ผมเคยทำงานกับร้านอาหารไทยร้านหนึ่งเนี่ยที่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นเกย์นะครับ แล้วเขามาอยู่ที่ไบรตันเนี่ยแต่งงานกับคนอังกฤษมาอยู่ที่ไบรตันช่วงประมาณปี 80 นะครับ แล้วเขาบอกว่าประวัติของ Gay Pride ที่นี่เนี่ยตอนแรกที่เขา ตอนแรกเนี่ยที่เขามาอยู่เนี่ยกลุ่มรักร่วมเพศก็ไม่ค่อยได้ถูกยอมรับเหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็คือยังเป็นสมัยก่อนนะครับ ก็คือยังไม่ได้ถูกเปิดเผยขนาดนี้ แล้วแกก็เล่าให้แบบ เล่าให้ฟังแบบภูมิใจมากนะว่าแกเคยเข้าร่วมประท้วงนะครับ แล้วก็เป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับ ที่เริ่มจัดงาน Pride แล้วก็แกมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ก็แบบแกเล่าแบบ moment ประทับใจให้ฟังนะครับ
More importantly, enjoy the rest of your day. Next station is Brighton.
ก็มาถึงแล้วนะครับที่ไบรตันนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะออก gate นะฮะกำลังเดินทางไปออก gate นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ยังไม่ยุ่งมากนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับมันยังเช้าอยู่นะฮะเดี๋ยวจะมีเวลาพาทุกคนนะครับไปเดินดูรอบๆเมืองนะครับ ก่อนที่พาเหรดจะเริ่มนะฮะ อ้าว ไหนบอกว่าคนไม่เยอะ <laughs> คนเยอะแล้วนะครับ เริ่มมาเยอะแล้วนะฮะก็มาถึงสถานีไบรตันแล้วนะฮะก็คือตอนนี้กำลังจะเดินออกไปข้างนอกนะครับเพื่อที่จะเดินไปที่ขบวนพาเหรดนะฮะซึ่งขบวนพาเหรดเนี่ยจะเริ่มประมาณ 11 โมงเช้าของที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่ง 10 โมงเองนะก็เหลือประมาณ 1 ชั่วโมงนะฮะมีเวลา 1 ชั่วโมงเพื่อจะฆ่านะฮะก็คือจะเดินไปเล่นเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศทางออกนะครับ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มต้นนะฮะแล้วแบบ คนยังเยอะขนาดนี้ครับผมไม่รู้ว่า สถานที่จัดตรงเริ่มพาเหรดเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะก็คือมีธงขายนะครับ มีนกหวีดโอ้มี ที่คล้องคอมีวิกมีหมวกอะไรมากมายนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศคนกำลังเดินเพื่อที่จะไปที่ตั้งของพาเหรดนะฮะ ซึ่งก็อยู่ไกลจากที่นี่ประมาณ 1 ไมล์ได้นะฮะเดินทางนะครับประมาณ 30 นาทีได้นะฮะ นี่ก็คือถนนโล่งเลยนะครับ เพราะว่าเขาปิดถนนกันนะครับ ในวันที่เป็นงานจัดไพรด์นะฮะถ้าเกิดว่าใครขับรถในเมืองเนี่ยก็คือแบบหมดสิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่าเขาปิดถนนนะฮะวันนี้สำหรับเมืองไบรตันเนี่ยเป็นเมืองที่ผมอยู่นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือเดี๋ยวมีเวลาเนี่ยผมจะพาทุกคนมาเดินสำรวจนะครับว่าไบรตันนี่มีอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ขอพาไปดูงานไพรด์ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงไปแถวชายหาดนะฮะ เห็นทะเลแวบๆข้างล่างนะก็เป็น ชายหาดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปหาคุยกับคนที่มาวันนี้ด้วยนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกแล้วก็คิดเห็นยังไงกับงานนี้นะฮะ ก็บรรยากาศช่วง 30 นาทีแรกที่ผมมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็นบรรยากาศบวกมากฮะก็คือทุกคนเนี่ยคล้ายๆแบบมีพลังงานที่แบบพลังงานบวกทั้งนั้นนะครับแบบตั้งหน้าตั้งตามาดูแบบ งานนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนอ่ะตอนนี้แบบมีความสุขนะฮะที่ผม ได้รับนะครับ ความรู้สึกที่ได้รับนะฮะ พอบรรยากาศหน้าทะเลนี่แบบลมแรงมากนะฮะ นี่ก็คือแบบตรงสถานที่ที่แบบเกย์พาเหรด Gay Pride จะผ่านมานะฮะก็คือคนเริ่มมามุงเยอะแล้วนะฮะ นี่คนก็เริ่มลงหลักปักฐานหาที่นั่งแล้วนะฮะ นี่ดูครับถนนโล่งมากนะนี่ก็คือถ้าเป็นวันปกติเนี่ย รถจะเต็มเลยนะฮะตรงนี้นะครับเป็นถนน seafront นะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศ ทะเลนะครับณตอนนี้นะครับลมแรงมากนะครับต้องขอโทษนะครับที่เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะ ก็บรรยากาศรู้สึกมันเป็นมิตรมากๆเลยนะครับ ก็มีตำรวจมาคุยกับคนที่มาร่วมงานวันนี้นะครับแบบ ดูแล้วแบบทุกคน อารมณ์ดีนะครับในตอนนี้นะฮะ คือบรรยากาศมันเป็นแบบมันเป็นกันเองมากครับทุกคนมันเหมือนคล้ายๆว่าแบบทุกคนรู้จักกันกันนี่หมดเลยนะฮะ นี่ก็กำลังมาถึงบริเวณหัวแถวขบวนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนเยอะมากนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับเพราะมันเป็นช่วงเริ่มต้นของขบวนนะฮะ ครับวันนี้ผมก็แบบจะพาทุกคนนะครับมาดูมาฟังนะครับ ว่าผมเพิ่งมาเจอคนสเปนนะฮะที่เขามางานในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาถามนะครับ Hi, sorry, what's your name?
Ivan.
Where are you from, Ivan?
Spain.
Nice to meet you, Ivan.
Nice to meet you.
What do you think about the Pride so far?
I know it's always really great. I've been here for 6 years now, and it's always fun.
Oh, cool.
It's a very
6 years.
welcoming city. Yeah.
Every year. What are you looking forward to see today?
Just inclusive, see whether trans rights are quite a hot topic now, and I hope to see that represented on the Pride. Yeah.
Fantastic. What do you have any message for the Thai viewers?
Just be free and love everyone, and that's it. Each to their own.
Lovely. Thank you so much.
นี่มีธงเกย์ไพรด์ใหญ่ กำลังเดินผ่านมานะ ธงสีรุ้งนะฮะ ก็มีจาก ต่างประเทศมาด้วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่ ประเทศแถวยุโรปนะฮะ ดูนี่ครับทุกคน รถคันเบ้อเริ่มเลยครับ แล้วก็มีคนเต้นอยู่ข้างบนด้วยครับโอ้โห ดูบรรยากาศครับ มีรถบัส2ชั้นด้วยนะฮะ รถบัสคันที่2ครับ โอ้โห ดูสีรถคันนี้ครับทุกคน สีสันสวยงามมากครับ ฉูดฉาดจัดจ้านไปหมด Get ready for this Rolls Royce. The Rolls Royce. Oh, right. The big gay Rolls Royce. มี Rolls Royce ด้วยฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างทางนะฮะ ขบวนยาวมากครับทุกคน และนั่นก็คือบรรยากาศงาน Gay Pride ที่ไบรตันนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้เห็นนะครับว่างาน Gay Pride ที่ไบรตันนี่มันเป็นยังไงนะฮะนี่ก็คือหนึ่งในงาน Gay Pride ระดับโลกนะฮะแล้วก็สีสันนะครับแบบสุดยอดอลังการมากนะฮะบรรยากาศถ้าจะให้ผมพูดนะฮะโดยรวมเนี่ยมันจะแบบรู้สึกดีอะครับเหมือนทุกคนเป็นมิตรมากนะครับที่นี่อะครับก็คือรู้สึกว่าแบบคุยกับใครก็แบบรู้สึกดีอะครับก็คือเขาตั้งใจมางานนี้นะครับเพราะว่างานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่แบบเฉลิมฉลองนะครับในการให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าเป็นเพศใดก็ตามนะครับมีส่วนร่วมนะครับกับงานนี้นะครับก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็มี energy บวกนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกนะครับ เห็นอะไรต่างๆจากงาน Pride นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ